เรียนจบปุ๊บมาเจอรถอ้าวแม่ซื้อรถหกล้อให้อะไรของแม่อะเราหาพ่อพ่อหนูรถจมอะไรเงี้ยหนูก็รู้ว่าหนูเป็นผู้หญิงว่ามันไม่ควรอะแต่ว่าให้หนูทำยังไงหนูก็ต้องทำถูกไหมแต่งได้แค่นี้พี่ไม่มีตังค์แต่งแล้ว จริงปะ งั้นเดี๋ยวหนูเอาตัวนี้เลยดีกว่าเอาอันนี้หนูขออ่างั้นหนูเอาอันนี้นะ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงนี่ PCY แล้วนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปกัน เราก็ถึง PCY แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน ใช่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างล่างกัน วันนี้นะคะ PCY จัดงบให้หนู ห้าหมื่น บาท เดี๋ยวไปดูกันว่าหนูจะได้อะไรไปบ้าง ไปค่ะ พี่คะหนูขับรถฮีโน่เมกา
ฮีโน่ เมกา
สามแปดศูนย์ใช่หนูอยากให้พี่แนะนำหน่อยว่าหนูจะต้องเริ่มจากอะไรก่อน
สามแปดศูนย์ อ่าก่อนอื่นก็ต้องเล่นของใหญ่ๆให้มันเด่นๆข้างหน้าก่อนสักกันชนเป็นไง
ได้ค่ะ
โอเคกันชนตัวนี้นะร้านเราเนี่ยจะเรียกมันว่า Hino Mega Thai Style ต่อลงมาด้วยสปอยเลอร์ยิ้มใหญ่แล้วแถมเราก็ยังเสริมปลั๊กกันชนให้ด้วยแล้วก็ย้ำหมุดรีเวส
งั้นเดี๋ยวหนูเอาตัวนี้เลยดีกว่า
เอางั้นเลยเหรอ
เอานี่เลย
เพิ่งเช็คเมื่อเช้าเลยนะจะเอาไปแล้วเหรอ
เอาอันนี้หนูขอ
ไม่มีปัญหา จัดให้
ขอบคุณค่ะ
อยากได้ไฟเดิมแต่ว่าโครเมียมหน่อยก็เอาไปแปะได้ไม่มีปัญหานวมหุ้มพวงมาลัยนะครับของเมกานี่จะใช้เบอร์สามสิบหกจริงๆถ้าลูกค้าเนี่ย ซื้อนวมหุ้มก็อยากจะให้วัดมาด้วย
อ๋อค่ะ
อ่ะนี่ขากระจกของเมกาก็มีนะ
อ๋อ
ทรงจอจานถ้าเป็นเมกาก็รู้สึกจะเป็นทรงนี้ถ้าหนูยังไม่มีอยากได้ไปด้วยพี่ก็ไม่มีปัญหานะ
ใช่ อ่างั้นหนูเอาอันนี้นะ
ว่าง่ายดีจริงๆเลยโอเค
อันนี้เลย
ขากระจกแบบจอจานแต่งด้วยเนาะ
ค่ะ
กระจกนาซาอันนี้ก็น่าจะสำคัญสำหรับคนแต่งเหมือนกัน
ใช่
มีถูกใจไหม
นี่เลยดีกว่าหลังเต่า
ไม่มีปัญหา สักกี่บานดี
งั้น หนูขอหกสิบบาทของมันต้องมี
เหงื่อแตกเลยเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้นะแล้วก็นี่ชุดแต่งประตู Hino Mega นะฮะอืมสวยงาม
นี่แหละที่หนูต้องการ
หนูฮะหนูต้องการทั้งทั้งบานทั้งยวงนี้เลยเหรอจ๊ะ
อ่ะหนูขอแค่นี้พอพลาสติกเนี่ยค่ะ
อันไหนแค่ไหน พลาสติกเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่จัดให้คู่หนึ่งนะสบายใจได้
พี่ปูคะแล้วนี้หนูอยากได้ไฟสปอตไลท์อะพี่พอจะแนะนำให้หนูได้ไหม
ไม่มีปัญหาพี่เป็นคนมีไฟอยากได้ไฟอะไรนะ
อยากได้สปอตไลท์อะค่ะ
สปอตไลท์เรามีทั้งหกนิ้วเจ็ดนิ้วนะครับหนูมีแบบอยากได้ขนาดไหนบ้างไหมตรงนี้มี
หนูอยากได้เจ็ดนิ้วอะค่ะอยู่ตรงไหนเอ่ย
เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วนะคะนี่เจ็ดนิ้วจะเป็นแบบนี้นี่ จริงๆถ้ามาที่โชว์รูมนะถ้าใครมาโชว์รูมเปิดดูได้นะเราจะมีสวิตช์สับให้ปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิดดูความสว่างอะไรได้ก็จะมีนี่
อ๋อ อ๋อ อืม งั้นหนูเอาดวงนี้
ดวงไหนคะ
เนี่ยค่ะแบบที่สามเนี่ยสีขาว
ไม่มีปัญหาแบบที่สามสีขาวล้วนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
กี่ดวงเนี่ยคะ
สิบดวง
สแตมใช่ไหมสิบดวง
<laughs> ไฟสิบดวงค่ะ
สปอตไลท์สิบดวงไม่มีปัญหาให้ได้ให้ได้ให้ได้ก็ให้ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดทั้งหมดที่หนูที่หนูเลือกไว้เนาะแล้วเดี๋ยวพี่จะเบิกของมาให้วางไว้ตรงนี้แล้วก็เรามาดูคุณภาพกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับพอใจก็เอาขึ้นรถเลยนะ
ค่ะ ค่ะวันนี้แนนก็เลือกของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือหน้ารถเดิมของแนนนะนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในงบ ห้าหมื่น แนนจะได้รถสวยขนาดไหน เราดูกันค่ะ ตัวนี้ถือว่าเด็ดสุดเสียงดังดุมากเลย ทีเด็ดสุดของหนูสาวกฮีโน่ทุกคนจะต้องมีนะคะ เป็นไงคะสวยไหม หนูหน้าสวยไหม